อืม
ต่างประเทศครับ เชิญทุกท่านสดับรับชมได้เลยครับ
เสียงค่อยยัง เสียงตะค่อย เสียงตะค่อย พูดคนทำหน้าที่
สวัสดีค่ะ ทดลองค่ะ สวัสดีค่ะยายบัว ทดลองเฮ็ด เมื่อกี้เข้าไปห้องยายบัวเนาะก็เลยมาหัดเฮ็ดเด้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ หัดเฮ็ดค่ะยายบัว ขอบคุณค่ะ <laughs> เข้าไปหาแล้วก็ลองมาเบิ่งฟังว่าเขาเฮ็ดจั่งใดขอบคุณค่ะยายบัว จ้าไปแล้วค่ะ ลงแล้วลงแล้ว เดี๋ยวหัดใหม่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะยายบัว <laughs> หัดเฮ็ดหัดเฮ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะ